การจัด Dream Team The Best เอ็กซ์ ไอ หรือ สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดในวงการลูกหนัง โดยเฉพาะเมื่อ Best เอ็กซ์ ไอ นั้นมาจากคนฟุตบอลชื่อดัง ถือเป็นสีสันที่ผู้คนให้ความสนใจเสมอครับ แน่นอนว่าการจัด Dream Team แต่ละครั้งไม่มีผิดถูก สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดของแต่ละคนย่อมไม่เหมือนกัน นั่นเป็นเพราะแต่ละคนเลือกด้วยความชอบส่วนตัวล้วนๆ อย่างไรก็ตามใช่ว่าทุกคนจะชื่นชอบการจัด Dream Team เสมอไปนะ ยิ่งในเคสกุนซือ The Special One อย่างโจเซ่ มูรินโญ่ยิ่งมีแง่มุมบางอย่างน่าคิดน่าสนใจไม่น้อย เอาล่ะ เรื่องของเรื่องเป็นงี้ครับ ไม่กี่วันก่อนมีการแชร์ The Best เอ็กซ์ ไอ ของมูรินโญ่ในโลกโซเชียล ที่ประกอบด้วยปีเตอร์เช็คเป็น goalkeeper แนวรับ สี่ คนใช้ฮาเวียร์ ซานติ จอห์นเทอร์รี่ ริคาโด คาวันโย และวิลเลียมกันลาส กองกลางมีโคลดมาเกเลเล่ แฟรงค์แลมพาร์ด จบด้วยเมซุตโอซิล ส่วนแนวรุกนมูเลือกเอเดนอาซา คริสเตียโนโรนัลโด และดิดิเย่ดร็อกบา สไตรเกอร์คู่บุญเป็นหน้าเป้า มองผิวเผินก็ถือเป็นดรีมทีมอดีตนักเตะที่เคยร่วมงานประสบความสำเร็จกับมูรินโญ่มาแล้วทั้งนั้นครับ หากแต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ล่ะ หลัง The Best เอ็กซ์ ไอ ของกุนซือโรม่าถูกส่งต่อในโลกออนไลน์ ไม่กี่ชั่วโมงต่อจากนั้นมูรินโญ่กลับปฏิเสธอย่างรวดเร็วว่าเขาไม่เคยจัด The Best เอ็กซ์ ไอ และ Dream Team ที่ออกมาคือ fake news ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมไม่เคยจัดทีมอะไรทำนองนั้น ผมปฏิเสธมาตลอดและจะไม่มีวันทำมันด้วยมูรินโญ่ออกมายืนยันหัวเด็ดตีนขาด ผ่านอินสตาแกรมว่าเขาไม่เคยจัด The Best เอ็กซ์ ไอ คำถามคือทำไมล่ะ ตลอดเส้นทางอาชีพผู้จัดการทีม สอง ทศวรรษ กุนซืออย่างโจเซ่ มูรินโญ่เคยร่วมงานนักเตะระดับพระกาฬมามากมาย จะยุคสร้างชื่อกับปอร์โต้ พีคสุดกับเชลซี อินเตอร์ หรือจะช่วงต่อยอดกับเรอัลมาดริด นับแค่ สี่ ทีมนี้ แกมีวัตถุดิบให้เลือกหยิบจับมาจัด Best เอ็กซ์ ไอ ล้นมือ และแต่ละตำแหน่งนี่คงโหดน่าดูครับ แต่ก็อย่างที่น้ำโมบอก ผมไม่เคยจัดดรีมทีมและไม่คิดจะจัดด้วย ผมอาจเคยร่วมงานกับนักเตะท็อปคลาสหลายคน แต่สิ่งสำคัญคือพวกเขาทุ่มเททุกอย่างทั้งฝีเท้า ความพยายาม เลือดเนื้อและจิตวิญญาณเพื่อผม เพราะฉะนั้นทุกคนต่างก็อยู่ในดรีมทีม สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดสำหรับผมเสมอ ผมรักและเคารพนักเตะของผม โปรดให้ความเคารพประวัติศาสตร์และเหล่าลูกทีมของผมด้วย โจเซ่ มูรินโญ่อธิบายเหตุผลว่าทำไมเขาถึงไม่เคยจัดดรีมทีมเลยสักครั้ง ขึ้นชื่อว่า The Best เอ็กซ์ ไอ นั่นหมายความว่าคุณต้องเลือก สิบเอ็ด ตัวจริงที่ดีที่สุดเท่านั้นสำหรับมูรินโญ่ตลอดอาชีพผู้จัดการทีม แกเคยร่วมงานกับนักเตะตัวท็อปมาหลายชีวิต และแต่ละคนต่างก็เคียงบ่าเคียงไหล่สู้มาด้วยกันจนกวาดความสำเร็จนับไม่ถ้วน การยกให้พวกเขาทุกคนขึ้นแท่น The Best เอ็กซ์ ไอ โดยไม่เลือกหรือตัดใครออก ถือเป็นคำตอบธรรมดาจากเจ้านายที่โคตรได้ใจลูกน้องแล้วครับ สังเกตดูสิ ไม่ว่าปลายทางตอนจบจะดีจะร้ายยังไง แต่ถ้าคนอย่างมูรินโญ่ได้เข้าไปยืนในหัวใจใครแล้ว ช่วงหนึ่งเวลาหนึ่งลูกทีมแทบทุกคน พร้อมสู้ตายถวายหัวเพื่อแกเสมอ นี่คือเหตุผลว่าทำไมชายคนนี้ถึงเป็น The Special One จะผ่านไปกี่ปีมูรินโญ่ก็ยังเป็นยอดคนไม่เคยเปลี่ยน มูรินโญ่ไม่เพียงแต่สอนเราเรื่องฟุตบอล บางครั้งเขายังเป็นตัวอย่างในชีวิตจริงด้วย เหล่านี้คือคอมเมนต์บางส่วนถึงโจเซ่มูรินโญ่หลังกุนซือชาวโปรตุเกสออกมาแก้ข่าวว่า The Best เอ็กซ์ ไอ ที่เห็นเป็นแค่ fake news ความจริงคือเขาไม่มีวันจัดทีมในฝัน นั่นเพราะนักเตะที่เคยร่วมงานกันต่างอยู่ในดรีมทีมมูรินโญ่ทุกคน